เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 38 แบบฝึกเขียนหน้าที่ 38 เขียนคำอ่านจากคำที่กำหนดข้อ 1 ปรารถนา ข้อ 2 ปราศจาก ข้อ 3 ประสูติ ข้อ 4 ปารกชัด ข้อ 5 ปะเรียน ข้อ 6 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้อ 7 ผนวช ข้อ 8 พยัคฆ์ ข้อ 9 พราหมณ์ ข้อ 10 พฤกษา